อ่ะ หนังอะหลาวพี่น้องเออ คั่วพริกขาหมูสุกแล้วพี่น้อง มาเอาคนละถ้วยตะครับพี่น้อง หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้สักเมนูหลาวพี่น้อง วันละเมนู วันละเมนู มาแลบ่าวสิทธิ์แกงอะไรหลาวพี่น้องมา เนี่ยวัตถุดิบของบ่าวสิทธิ์ก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ขาหมูพี่น้อง ขาหมู คั่วพริกขาหมู ให้ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเออ มาพี่น้องมา บ่าวสิทธิ์ไล่เครื่องเลย บ่าวสิทธิ์ตั้งน้ำไปแล้ว เพื่อการไม่เสียเวลาพี่น้อง ตั้งน้ำแล้ว น้ำเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง หอมสามบานเจ็ดบานหลาวพี่น้อง สุดซอยหลาว หนังหาหลาวพี่น้อง หอมกุ้งกังกุ้งกังหลาวพี่น้อง คั่วพริก ไว้แห้งๆ ไปเลยพี่น้อง คั่วขาหมูแห้งๆ ไปเลยพี่น้อง ใช้เครื่องแกงพริกนะพี่น้องนะ ที่ทำใช้เครื่องแกงพริก หอม เนี่ยไอ้เครื่องลายก่อนพี่น้อง เอาพี่น้อง รอ ระหว่างนี้เรารอให้น้ำเดือด พี่น้องเอ้ย เครื่องอะเนาะ ตามชอบ เผ็ดตามชอบพี่น้องนะ เครื่องใต้นี่มันสุดอยู่แล้วพี่น้อง มันรสจัดจ้านอยู่แล้วพี่น้องเออ ความเผ็ดได้ตามพอใจนะพี่น้องนะ อันนี้ไม่กะเกณฑ์พี่น้อง ใครทำมันพรือก็คือได้หมดพี่น้อง ไม่มีสูตรตายตัว เอาน้ำปรุงเลยพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ใส่หมูเลยพี่น้องเออ ใส่ขาหมูเลย ไว้หนังฮะ จัดหนังฮะหลาวพี่น้องเออ ทีนี้เราก็ต้มไว้พี่น้อง เราก็ต้มไว้จนว่านัวพี่น้อง ให้จนว่าเปื่อย ให้เปื่อยดูหลุดนู่นพี่น้อง ให้เปื่อยดูหลุด จัด หรอยแรงหลาวพี่น้องเออ สามบานเจ็ดบานหลาวแล้วพี่น้องเออ เอาแต่เป็นพี่น้อง รอให้มันเดือด ทีนี้ให้เปื่อยพี่น้อง เอาพี่น้อง ไก่เปื่อยแล้วพี่น้องเออ เรามาใส่เครื่องปรุงกันก่อนพี่น้อง ไว้หนังหักเนาะ บวมลงไป รสดี นี่แป้งหวานพี่น้อง ใส่มาเต็มมาเต็มหน่อยเต็มหน่อย บวมลงไป นี่น้ำตาลพี่น้อง ตาลทรายพี่น้อง บวมลงไป เกลือเราไม่ต้องใส่มากพี่น้อง เราก็มาชิมเอาทีหลัง ถ้าใส่มากบางทีมันเค็มเดียวพี่น้องเออ บวมลงไป อันนี้ก็เราใส่ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้อง ใบกรูดใบไร จีใส่ หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วพี่น้อง มาเอากูรู้ตัวจ้ะพี่น้อง วันเย็นๆ บ่าวสิทธิ์วันละเมนู วันละเมนูพี่น้อง ให้พี่น้องรับชม ให้กินข้าวได้พี่น้อง มีความสุขทุกๆ คนพี่น้องเออ FC บ่าวสิทธิ์ หนังอะลาว ใส่น้ำปลา เพื่ออรรถรสในการกินพี่น้อง พอ เดี๋ยวเราให้น้ำแห้งนิดก่อนพี่น้อง ให้เปื่อยนิดก่อนแล้วเราก็มาชิมกันพี่น้อง มาพี่น้องมา ชิมกันเลย เดี๋ยวสุกได้ที่เปื่อยน้ำก็แห้งพี่น้อง จัด น่ากินพี่น้องเอ้ย ใส่สมุนไพรถึงพี่น้อง ใส่ไกล ใส่ไร ร้อนก็ร้อน เนาะ กินกันเลยพี่น้อง ร้อนลาวพี่น้อง ปะปอมลาวบ่าวสิทธิ์ <laughs> ปะปอมลาว ไอ้ตรง ตากล้องเบา อย่าไม่ตรง ผักนอกบ่าวสิทธิ์ ผักลวกพี่น้อง ต่อมี ลูกเขือมีไหม ลองมาอยู่อะ ลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะ บ่าวสิทธิ์ทำ วิธีทำให้พี่น้องได้เลยนะ สุดหรอยเลยพี่น้อง หนังฮะเลยพี่น้อง จำๆ เลย ว่าแกงคั่วขาหมูพี่น้อง หรอยอย่าบอกใครพี่น้อง ข้าวก็ร้อน แกงร้อนพี่น้อง เปื่อยๆ เลยพี่น้อง ร้อนพี่น้อง เอาละพี่น้องนะ ลองไปทำกินเลยนะ บ่าวสิทธิ์ทำวิธีทำให้แลเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง แกงคั่วขาหมู จำๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องรับชมโดยมีความสุข <coughs> ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าพี่น้อง ให้มีความสุขพี่น้อง นอนหลับกินข้าวได้พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหรมาฝากพี่ฝากน้องหล่าวพี่น้องรอรับชมนะพี่น้องนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ขอเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง